สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวอรัญญาธัญลักษณ์นะคะ เรียนสาขาอุตสาหกรรมศิลป์นะคะ น้องๆที่สนใจเรียนก็สามารถสมัครได้ทางเว็บไซต์ได้เลยนะคะ
ค่ะ ส่วนพี่นางสาวดวงนภานะคะ จากสาขาอุตสาหกรรมศิลป์ค่ะ น้องๆ คนไหนที่สนใจสามารถสมัครเข้ามาในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ
ค่าเทอมอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะคะ แล้วแต่ว่ารายวิชาเราจะลงเยอะหรือว่าน้อยค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่แปดนะคะ อุตศิลป์รุ่นที่แปดค่ะ การเรียนก็เรียนสนุกเรียนสบายนะคะ ถ้าเราใส่ใจแล้วก็ จะสามารถทำงานได้เพราะมันเป็นงานที่ไม่หนักค่ะ ผู้หญิงก็เรียนได้นะคะ ผู้ชายก็เรียนได้ค่ะ ก็คาดว่าถ้าเรามีความพร้อมก็จะสามารถสอบเลยค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เพราะว่าสาขาครูก็คือเขาจะเปิดสอบบรรจุทุกปีนะคะ